หลายคน
เราต้อง
เนี่ย
โอเค
สงสารนะเขาไม่ได้เลยอ่ะ เขาเพิ่งฆ่าคนไปสองคนนะแล้วเขาก็หายเลย
อยากจะไปแต่ว่าไปมาอีกเรื่องหุ้ยมันอร่อยมากๆเลยอ่ะน้อง น้องหนูนามันอร่อยสัสๆเลยอ่ะจริงๆมันอร่อยแบบ
ลี่
very good เออ คนนี้ผมยังไม่ฆ่านะ
Hey, what happened?
เก็บไว้ ผมเก็บไว้ เก็บไว้เป็นพวก
เอ่อศพอยู่ห้องตรง ด้านบน weapon ครับ ตรงกลางอ่ะ
อ่าผมอยากทราบตำแหน่งทุกคนครับว่าอยู่ไหน
เออผมอยู่ห้องกล้องกับสีอะไรวะ
ผมอยู่กับผม
มึง โอเค
สีขาวสีขาว
คือผม เหมือนสงสัยพี่เบนนิดนึงว่ะ
เออคิดคิดเหมือนผมอะ
เออผมผมคือผมทำ quest อยู่ขวาล่างกับพี่เบนเสร็จปั๊บเอ้า quest พี่เบนก็ขึ้น แต่ทีนี้เหมือนแบบ ศพนี้มันเหมือนพี่เบนก็เดินผ่านอะห้องห้องนี้อะ
เออพี่ไม่ได้เข้าไปเลยอ่ะ
แต่เจอพี่เฟ้นผมเจอแป๊บเดียวเองนะ เจอแบบตอนสุดท้ายเลยอะ
คือถ้าพี่เป็น killer เองแตกไปแล้วเว้ยอยู่กับพี่สองคนข้างหน้าขวาไอ้กรวก
จริงพี่มันแต่มันไฟดับอะเออ
นั่งไปแล้ว
โอ้โหก็ได้แหละไฟดับถ้าเป็นพี่เป็น killer เองหัวแตกไปนานแล้วเอาเอาจริงๆนะเองหัวแตกตั้งแต่เราเดินลงมาด้วยกันแล้วคือไม่มีใครเลยเว้ย
เออผมผม ผมก็เกือบพูดแล้วว่า
พี่
เออว่ะเชื่อ
ผม
ถูกปะ
ผมไม่รู้อ่ะ
อ่ะพี่พี่พี่พูดถูกปะ
ผมอยาก ผมอยากลองใจว่ะ
ผมกลัวพี่ซื้อใจผมอ่ะ
ผมอยากลองใจพี่เบนซ์ว่ะ
อ๋อขอร้อง
เธอศพอยู่ตรงไหนนะ
ถามถามจินนี่แอมโรลงไปขวาล่างด้วยกัน
อยู่ตรงห้องตรงกลางครับ
กูหวดแล้วกูหวดไปแล้วกูหวดกูหวดตั้งแต่เดินลงมาแล้ว
อะไร ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่รู้ไม่เกี่ยว มันศพอยู่ตรงไหนนะ
ศพอยู่ตรงกลางครับ ตรงห้องตรงกลาง
รู้ปะว่าหนูอะเห็นทุกอย่าง
เฮ้ย ผู้รู้ผู้ตื่นผู้บุกบาน เฮ้ยพี่จินโหวตใครอ่ะ
หมดละ เอาละ
พี่จินโหวตใครอ่ะ
จินโหวตใคร
คลิปดูพี่จินเป็น
บอกก่อนแต่ตอนนี้ผมสงสัยพี่เบนมากเลยมันแปลกๆมากเลยอยู่ห้องกล้องเฉย
สีน้ำเงินโหวต
อ้าว
quest พี่เบนซ์มันก็ขึ้นอ่ะพี่เอาจริงๆป่ะ
ใครอ่ะ
หรอ
ไอ้ไงก็เราอยู่ด้วยกันขวา
อืมมันมัน quest ขึ้นอ่ะ
พี่เบนเป็นผี
ล่างไงไอ้กรูพี่ไม่เป็นผีก็เฮียแล้วแค่พี่เป็นผีนะไอ้เฮียแคปเจเนี่ยมันไม่ได้กด report หรอกมาตายอยู่ด้านขวาล่างไปนานแล้วไอ้กรวก
คือก่อนหน้านี้หนู
คูลดาวน์หรือเปล่า
ผมว่าพี่
อยู่ห้อง
เป็นคูล
เบนซ์ไม่ใช่ผมว่าพี่
กล้อง
ดาวน์
เบนซ์ไม่ใช่ผมผม
หนูเห็นทุกอย่าง
จริงว่าแคปเจจริงปะ
เข้าใจผิดเอง ผมผมมั่นใจให้พี่เบนซ์ก็ได้
จริงปะ
เออเหรอ
เอ้า
quest quest พี่เบนซ์มัน
อ้าว
หลุด
ขึ้นอ่ะ
โอ้ยหลุดอีกแล้ว
เล่นอยู่สองคนหลุดสองคน
quest quest พี่เบนซ์มันขึ้นเชื่อผมไม่ไม่น่าใช่พี่เบนซ์นะครับ แม้ผมไม่ได้มาอยู่ถึงจุดนี้หรอก
เดี๋ยวนะ เอ้าทำไมจินนี่ยังรออยู่นู้นนะ ไอ้เหี้ยแล้วคือทำไมต้องเป็น killer ที่หลุดวะ งงวะ
สีชมพูปะ เอ้า report เองเนาะ
ไม่ เมื่อกี้ผมอยู่ห้องชีพจรกับทุกคนแล้วผมเห็น
ไม่ไม่ไม่
ผม
พี่จินตายแล้ว
ผมผมจะบอกว่าผมจะบอกว่าผมอะเดินขึ้นขวาบนกับสีขาว
ล่าสุดพี่จินอยู่ห้องแอดมิน
แบบเดินด้วยกันมาตลอดลงมาขวาล่างก็เจอพี่จินอยู่ห้องแอดมินแล้วก็เห็นสีชมพูมา เสร็จแล้วเราก็ไปดูชีพจรกันสามคนอะ
ใช่แล้วผมอ่ะกำลังเดิน
แล้วทีนี้ผมก็วิ่งออกไปผมจะไปเปิดไฟแล้วทีนี้ผมเดินออกมาไฟมันดับพอดี
ผม
ไฟมันดับเสร็จแล้ว
ไม่ตอน
ผมอ่ะ
คุณก็กด report เลย
ตอนไฟดับอ่ะผมกำลังเดินไปดูชีพจรตอนนี้ดูชีพจรปุ๊บมันขึ้นคนตายแล้วทีนี้ก็มีคนกด
ตอน
report เจอศพพอดี
ผม
เจอศพตรงไหนครับ
ตรงห้องแอดมินคือตอนแรกอะยืนอยู่
ตรง ข้างล่างเลยใช่ไหม
ใช่น่าน่า killer น่าจะโดดหลุมเพราะว่าไม่เห็นใครแถวนั้นเลย
พี่เบนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ห้องกล้องครับ
เออ
มันต้อง
กำลังจะเข้าไปแก้ไฟ
โหวตแล้วปะ
เฮ้ยแต่แต่ผมไม่เห็นไฟกล้องเลยนะตอนผมเดินเข้ามา
ก็กำลังจะเข้าไปแก้ไฟไงไฟมันดับ
อืมผมว่าไม่ใช่ละ ผมว่าไม่ใช่แล้ว
พี่เจมส์อยู่ไหนอ่ะ
เออคือล่าสุดอ่ะเห็นสีดำ
ก็อย่างที่บอกครับ
เออพี่เจมส์อยู่ไหนอ่ะผมผมไม่เห็นเลย
เห็นสีเห็นสีดำกับชมพูแล้วก็สีกับจินอ่ะอยู่ตรงกลาง
โอเค
ผมอะเดินตั้งแต่ห้องแอดมินออกมาเลยนะ ตอนแรกไฟยังไม่ดับนะ ผมเล่าตั้งแต่แรกเลย
ไอไอสีส้มไอสีส้มเอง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 ว่าไงวะ
ผมผมว่าสีขาวไม่ใช่พี่ก็ไม่น่าใช่แต่ผมว่าสีดำอ่ะแปลกๆละ
แล้วพอกู ผมเออพี่
ไม่เจอกัน
ฟังฟังก่อนเชื่อดิ
ตามเองอ่ะ
ผมว่าสี
เชื่อผมสิ เชื่อผมดิถ้าอยากถ้าอยากชนะ เชื่อผม
พี่ตามเองอ่ะพี่ตามเอง
สี
เนี่ยเขาตามน้ำแล้วเห็นปะเขาตามน้ำแล้วเห็นปะ
พี่ซื้อใจผมเนี่ย
เอ้าไอ้ชี้
พี่เบนเขาพยายามซื้อใจ
เออถ้าถ้าซื้อใจ
ก็กูอยู่กับมึงไงกู
เออ
เนี่ย
ใช่ใช่
เลยตามมึงไงกูรู้ว่า
ที่เขาฟันเองข้างล่างไม่ได้อ่ะ
พี่
เพราะว่าอยู่กันสองคนจริงไหม
อ่าฮะ
ฮะ อะไรวะอยู่กันสอง
ถ้าเขามี killer สองคนอ่ะป่านนั้นเขา double kill เองไปแล้ว
ไม่มีอยู่แค่สองคน
เขาแค่ซื้อใจ
ไม่
ตั้งแต่ต้น
เอง
สองคนมีมีผมกับพี่เบนซ์สอง
เกมเลยพี่โหวตสีดำละ
บอกว่าสีดำว่ะ
คนอ่ะ
เออ
เอ้ย
โอ
สีดำอ่ะเออ้
้เรียบร้อยแล ว ปล่อยแพ้เลย
ถ้าโหวตถูกเราจะเราจะยังไม่แพ้
จริงพี่
มันมันผิดไง
ถ้าโหวตถูกเราจะยังไม่แพ้ ผมต้องฆ่าสีขาว แล้วก็โบยชมพู
ว่าไง
ไม่รู้อ่ะผมว่าพี่เบนซ์น่ะ
โอ้
แต่แต่สีส้มไม่ใช่นะ
พี่ว่านะพี่ว่านะ
ไม่คือคือตอนล่าสุดอ่ะเราอ่ะอยู่ห้องชีพจรกันสามคน
พี่ดูแล้วพี่ดูแล้ว พี่ดูแล้วเว้ยมันเป็นอย่างนี้เว้ยพี่ดูแล้วคือไอ้เช่นเนี่ยมันจะเอาเอาโหวตคนออกเว้ยเข้าใจปะ ไอ้สีชมพูอ่ะมันเป็นกับสีดำเชื่อพี่กินนิ่มเลย
เข้าใจครับ เอาจริงป่ะเราเราสามารถโหวตสีชมพูออกได้เลยโดยไม่ต้องสนอะไรอ่ะเพราะว่าเราสามคนมันไม่น่าใช่อ่ะ
ใช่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  ใช่ก็ก็ถ้าเกิดเมื่อกี้เราโหวตผิดเราก็แพ้ไปแล้วแสดงว่าเราโหวตถูกเว้ย
มันก็โหวตสีชมพูเลยครับ ถ้ายังไม่ได้นะผมโหวตพี่เบนซ์อ่ะ
เออช้าไปแล้ว
ได้ดีไม่ได้ได้ไงวะ
พี่เบนนะ
ไอ้ไต
เออ
ไอ้เหี้ยกูว่า
ไงล่ะสีดำแปลกๆไงล่ะ
ไป
ผมบอกแล้วว่าโดนซื้อใจตั้งแต่แรกแล้ว
พี่เบนโคตร
อ้ออย่างชอบเลย
ไม่เชื่อผม
พี่พี่เบนโคตรเหลี่ยมเลย
เชื่อ โอเคโอเค
ผมบอก
ได้ได้เจอกันเจอกัน
สองตา
เป็นไงล่ะ
พี่เบนซ์
เลย
เป็นไงล่ะแคปเป็นไงล่ะแคปหืม
ขอโทษครับขอโทษครับ
คือ
โถผมบอกแล้วแปลกๆตั้งนานแล้วเพราะผมเดินเข้ามาแล้วมันไม่เห็นกล้องไฟติดเลยไม่เห็นอะไรเลย
<chuckles> คือแบบอยู่ช่องชีพจรด้วยกันสามคนน่ะตอนนั้นน่ะแล้วแบบว่าเพิ่งดู
คือ ใช่คือ คือมันแปลกเว้ย
คือแบบผมเพิ่งกดดูเลยอ่ะเพิ่งกดดูแล้วพี่จินแบบตายแบบต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะแล้วเดินกลับไปห้องแอดมินแล้วไม่เจอใครอ่ะ
เป็นไงล่ะแคปบอกแล้วว่าโดนซื้อใจ
เกมนี้มันไม่เกี่ยวเว้ยว่า เกมนี้มันไม่เกี่ยวเว้ยว่าใครอยู่ตรงไหนมันเกี่ยวที่ว่าเราจะ convince คนได้หรือเปล่า